สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับเพจ SaranromCoinFc นะครับก็คลิปนี้ผมมีธนบัตรมารีวิวนะครับเอามาให้ชมกันมากกว่านะครับธนบัตรแบบนี้นะครับหลายๆท่านก็น่าจะมีอยู่นะครับที่บ้านแต่ว่า แบบผ่านใช้แบบปกติธรรมดาคือผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับราคาในกลุ่มซื้อขายก็ไม่ได้สูงมากมายเท่าไหร่นะครับยกเว้นบางประเภทนะครับถ้าเกิดว่าเป็นธนบัตร รุ่นตัวอย่าง ก็จะมีราคานะครับหลักพันบาทแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้มาให้ดูนะครับนี่ธนบัตรใบนี้นะครับ นี่นะครับธนบัตร พระเจ้าตากแบบนี้นะครับ20 บาทเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าพิเศษยังไงเดี๋ยวให้เพื่อนๆสังเกตดูก่อน เห็นตัวเลขไหมครับ นี่นะครับธนบัตรเลขหลักล้านนะครับก็คือค่อนข้างจะเป็นธนบัตรที่เลขสวยนะครับอาจจะไม่ได้สวยมากเหมือนเลขตอง ต่างๆตองเลขตองหมายถึงเลขตองหมดทุกตัวนะครับก็อาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งละกันนะครับมาแนะนำแนวทางในการเก็บสะสมธนบัตรนะครับส่วนใหญ่ผมจะเน้นเหรียญมากกว่านะครับแต่พอดีวันนี้เห็นธนบัตรที่เก็บไว้นะครับก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับว่าธนบัตรแบบเนี้ยก็มีราคานะครับเลขหลักล้านแต่ว่า หลักล้านพวกเนี้ย ราคาเล่นกันหลักร้อยถึงหลักพันเท่านั้นเองนะครับราคาไม่ได้สูงเหมือนกับธนบัตรรุ่นตัวอย่างหรือว่าธนบัตรที่เป็นเลขตองหมดทุกตัวนะครับอันนี้ก็หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับก็ธนบัตร25 ล้านนะครับก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับแล้วก็มีเหรียญมาแนะนำด้วยนะครับสักหนึ่งรายการแล้วกันนะครับจะได้แบบ คุ้มในการรับชมนะครับผมมีเหรียญ5บาทเหรียญนี้นะครับนี่ เหรียญ5บาทเหรียญนี้ผมรับซื้อนะครับสภาพใหม่ๆผมซื้อเหรียญละขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับแต่ว่าไม่ใช่ดูที่ปีพศนะครับเหรียญนี้ดูที่ความผิดพลาดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญ5บาทที่เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 1,000 บาทราคาตามสภาพนะครับ เนี่ยนะครับปกติเหรียญ5บาทรุ่นนี้จะเป็นพระเศียรกลับนะครับแต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ มีความผิดพลาดนะครับหาค่อนข้างจะยากนะครับก็คือเหรียญที่มีราคาที่ผมมารับซื้อ ไม่ใช่เหรียญที่หาง่ายอย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับก็มารีวิวให้ดูนะครับเหรียญนี้ใครเจอใครได้ใช้ ผ่านมือมาก็ลองหยิบขึ้นมาหมุนดูแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรตรงก็คือขายได้นะครับ นี่นะครับก็คลิปนี้สั้นๆนะครับมาแนะนำ ธนบัตรแล้วก็เหรียญให้เพื่อนๆ FC ได้รับชมกันนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ